ประเทศไทยเป็นจุดหมายสำคัญของแรงงานต่างด้าวนะคะโดยเฉพาะแรงงานพม่าที่ต้องการเข้ามาทำงานในไทยไม่ต่ำกว่าหลักหลายแสนคนนะคะแรงงานผู้หญิงในช่วงที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกกระทบรู้สึกกังวลไม่น้อยนะคะกับที่มีรายงานว่าแรงงานต่างด้าวผู้หญิงพม่าที่ตั้งครรภ์ในประเทศไทยจะต้องกลับไปคลอดลูกในพม่าเรื่องนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริงเพราะว่าเรื่องนี้กระทบและเป็นเรื่องละเอียดอ่อนทางด้านสิทธิมนุษยชนด้วยค่ะติดตามรายงานจากคุณมณีนาถอ่อนพันนาค่ะ
ภาพแรงงานผู้หญิงชาวพม่าทาแป้งนาคาเต็มแก้มตามความนิยมของคนพม่าปรากฏให้เห็นชินตาที่ตลาดกุ้งมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร งานคัดแยกขนาดกุ้งเป็นหนึ่งในประเภทงานที่แรงงานพม่ามักจะได้รับมอบหมายให้ทำ ชุมอแรงงานหญิงชาวพม่าคนนี้ทำงานในไทยมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แรกเริ่มเพื่อนชวนให้ทำงานกับบริษัทจัดหาแม่บ้านในกรุงเทพมหานครมีรายได้หลายพันบาทต่อเดือน เธอตัดสินใจย้ายมาทำงานที่ตลาดกุ้งมหาชัย สี่ ปีแล้วเพราะมองว่ามีอิสระมากกว่า แต่ละวันทำงานไม่ถึง หก ชั่วโมงได้ค่าจ้าง สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน ทุกวันนี้รายได้ของชุมอดีขึ้นเธอเชื่อว่าแรงงานพม่าในประเทศจำนวนมากมีความหวังจะมาทำงานในไทยแต่ติดปัญหาเรื่องเอกสารที่มีค่าใช้จ่ายสูง
มาไม่ใช่มาง่ายๆนะคะมาเสียตังค์เยอะมาที่เนี่ย เป็นหมื่น แล้วก็มามาถึงที่นี่ก็ทำพาสปอร์ตเป็นหมื่นกว่าปาอย่างนั้นอ่ะเป็นอย่างนั้นมามีง่ายหน้า
เขา ตอนนี้ก็ ก็เพิ่มอีกเป็นสองร้อยห้า สองร้อยเจ็ดจะอยู่ระดับนี้แหละครับเพราะเราทำไม่เต็มวัน
เหตุผลเรื่องเวลาสำหรับครอบครัวและความเสี่ยงที่น้อยเป็นส่วนหนึ่งที่แรงงานผู้หญิงพม่าหลายคนเลือกมาทำงานที่นี่
ထုတ်ပြီးတာလားပေါ့
သူတို့ဘာလဲဆိုသုံးဆယ်ပဲကုန်တယ်မှာ။
အာเขาเสีย
อิมุบอกว่าเธอใช้สิทธิ์บัตรทองในการคลอดบุตรในไทยเช่นเดียวกับเพื่อนแรงงานหลายคนเพราะยังมีญาติช่วยเลี้ยงลูกขณะที่เพื่อนบางส่วนจำเป็นต้องกลับไปคลอดที่พม่าเพื่อให้ญาติที่นั่นช่วยดูแลแล้วกลับมาทำงานที่ไทยต่อ เธอบอกว่าการเลือกประเทศคลอดบุตรขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแรงงาน ในช่วงกลางปีที่ผ่านมากระทรวงแรงงานจัดทำร่างระเบียบส่งกลับแรงงานต่างชาติสัญชาติพม่าลาวและกัมพูชาที่ตั้งครรภ์สามเดือนให้กลับไปคลอดลูกในประเทศของตัวเองแล้วจึงกลับให้มาทำงานในไทยโดยให้เหตุผลว่าเพื่อแก้ปัญหาที่ไทยถูกมองว่าใช้แรงงานและค้ามนุษย์ แต่อธิบดีกรมการจัดหางานยืนยันว่ายังไม่เคยใช้ข้อบังคับนี้
เพราะแรงงานต่างด้าว ที่เข้าเมืองมานะฮะถูกต้องตามกฎหมายเป็นสมาชิกของประกันสังคม แล้วขออนุญาตทำงานได้ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยนะฮะกฎหมายไทยดูแลเรื่องการลาคลอดนะครับ
ยิ่งมีแรงงานมากค่ะก็ต้องมีการดูแลจำนวนคนที่เพิ่มมากขึ้นด้วยโดยเฉพาะกฎหมายเรื่องของแรงงานที่จะต้องดูแลเรื่องสวัสดิการและก็กฎหมายที่ต้องป้องกันการละเมิดสิทธิมนุษยชนค่ะ การดูแลค่าแรงและกฎหมายคุ้มครองแรงงานต่างชาติจึงเป็นเรื่องสำคัญเพื่อให้แรงงานเหล่านี้ได้รับค่าจ้างที่เป็นธรรมดูแลตามหลักคุณธรรมและสิทธิมนุษยชนซึ่งเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มณีนาถอ่อนพันนาไทย พี บี เอส รายงาน